สวัสดีค่ะเพื่อนๆเรามาต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ อันนี้เราถักครบรอบแล้วนะคะ สีนี้ ตรงนี้กับตรงนี้มีเท่ากันนะคะ อันนี้ก็คือดอกที่8นะคะ ฝั่งนี้คือดอกที่1นะคะ เรามาเริ่มถักต่อกันเลยค่ะ วันนี้เสียงอาจจะเบานิดนึงนะคะ เพราะว่า ครูใหม่ไม่ค่อยสบายอ่ะ เหมือนยังเหนื่อยอยู่เลย สีแดงขึ้นมาถักนะคะ เหลืองหลอกดอกนี้นะคะ นับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เหลือง 12 หลักนะคะ แล้วเปลี่ยนเป็นแดงนะคะ สีแดง 2 หลักนะคะเพื่อนๆไม่ใช่สีแดง 4 หลัก ขึ้นดอกใหม่ละ สีแดง 4 หลัก สีเหลือง เหลืองหลักแรกเป็นแขนะคะเพื่อนๆนะ เราย้ายแขละ เราย้ายตำแหน่งแขออกจากสีแดงมาเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ เหลือง3หลัก แล้วก็ แดง 1 2
เบอร์สองเหรียญมันไปหาตัวเหรียญมันประตู
3 4 เห็นไหมคะ เราย้ายแขมาไว้ที่สีเหลืองแล้วนะคะ และทีนี้ก็ เปลี่ยนสีเหลืองค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เหลืองดอกใหม่ของดอกที่1มี10หลักนะคะเพื่อนๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จ้ะ เหลือง10หลักแล้วก็แดงนะคะ 1 2 3 4 แดง4หลักนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีเหลืองนะ เหลืองเป็นแขนนะคะ 1แข แล้วก็
นึกว่าจะเก่งนะเบอร์สองเนาะไม่ยอมให้เพื่อน
1 หลักนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ
เหรียญไปป่าลงป่าไม่ยอมให้เพื่อน เรียนเ
1 2 3 4นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นเหลืองนะคะ เหลือง10หลักนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแดงนะคะแดง4หลัก 1 2 3 4แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ เหลืองเป็นแขนะ 1แข1หลัก ก็เปลี่ยนเป็นแดงค่ะ แดง4หลักนะคะ ก็สีเหลืองนะคะเหลือง10หลักนะ เหลือง10หลัก 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค เปลี่ยนเป็นแดง เป็นแดง4หลักนะคะ ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเหลืองนะคะเหลืองจะเป็นแขนะ 4 แล้วก็เปลี่ยนเป็นเหลืองนะคะ เหลือง10หลักนะ3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ เหลืองเป็นแขนะ 1แข 1หลักนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดง แดง 4 หลักนะคะเพื่อนๆ
อันที่ตกแล้ว
ก็เปลี่ยนเป็นเหลือง10หลักนะคะ มันก็จะสลับไปแบบนี้แหละเพื่อนๆจนรอบ
เอาเหรียญไปให้หมู่เด้อ นี่ เหรียญก็ว่างก่อนลอย
10ไหมคะ เห็นลายแล้วยังคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดง แดง4หลักนะคะ เนี่ย แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเหลือง เหลือง1แข1หลักนะคะ ค่ะ เปลี่ยนเป็นสีแดง
ตรงไหนวะ โอ้นู่นน่ะ เฮ้ย
แดง4หลักแล้วก็เปลี่ยนเป็นเหลืองนะคะ เหลือง10หลักนะ
โอ้โหหัวแตกไอเวียนเลย มันหลายตัว อยู่ก็สายมันเออ สายล่ำสายมัน นั่นแหละนั่นแหละ
10แล้วก็เปลี่ยนเป็นแดงนะคะ แดง4หลัก
ตายมันจังไดมันตายตัวอยู่เจ้าระวังเด้อ
4
โอ้มันโอ้
ก็เหลือง1แขน1หลักนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแดงนะคะ
มันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว มันยิงกันด้วยมันยิงกัน คนละที่เพื่อน
เหลืองครบ10หลักแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆ แดง4หลัก จริงๆแล้วที่แรกว่าจะให้เพื่อนๆถักไปเองนะคะ แต่ ดูเหมือนมันจะถักยากหน่อยก็เลยพาเพื่อนๆทำจนรอบเลย แล้วก็เหลือง1แขน1หลักนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแดงนะคะ 4หลักนะคะ ค่ะ
เรื่องที่ตอนนั้นลาวไป หลวงเจ้าว่าท่านลาวบ่
3 4 5
มันอยู่ทั้งเขาใดวะ
6
มันมากน้อยกว่าโอ้นี่บ่ มีตัวเดียวบ่
ครบ10หลักแล้วนะคะ ทีนี้ก็เป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆ เปลี่ยนเป็นสีแดง อันนี้จะขึ้นรอบใหม่แล้วนะคะ แดง1หลัก2หลัก3 หลัก
ตายเลยดิล่ะ
4หลัก
มันตายแล้ว
5หลัก 6หลัก แล้วก็เปลี่ยนเป็นเหลืองนะคะ สีเหลือง1หลักนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ ทีนี้แขเราจะมาอยู่ฝั่งนี้นะเพื่อนๆ เราจะขยับแขมาไว้ที่เดิมละ1หลัก 2หลัก 3หลัก 4หลัก 1แข 1หลักนะคะ อันนี้คือขึ้นรอบใหม่นะเพื่อนๆ ขึ้นรอบใหม่จะเป็นแบบนี้นะคะ
อยู่ในวอเพื่อน วอขึ้นมา
แล้วก็เหลืองดอกที่2นะคะ เหลืองดอกที่1 1 2 3 4 5 6 7 8 เหลืองดอกนี้รอบนี้ดอกนี้มี8หลักนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สีแดงขึ้นมาถักนะคะ แดง6หลักนะคะ
หลังคา
4
หลังคาบ้านเพื่อน
5
หลังคาตรงหลังคา
6 แล้วก็เหลืองเป็นแขนนะคะ เอ้ยไม่ใช่ เหลือง1หลักนะคะ หลง แล้วก็เป็นสีแดงนะคะ สีแดง ในเกาะไม่มา แดง1หลัก 2หลัก
อยู่ข้างล่างเพื่อน
3หลัก 4หลัก หลักที่5เป็นแขนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หลักที่5เป็นแขนะคะ เราพอแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวถ้าทำไปมันจะยาวไปนะ วิดีโอมันจะยาวไปนะคะ คือเหลืองดอกที่1เราถักไปแล้วนะคะ รอบหน้าเราจะมาขึ้นดอกที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน EP หน้าค่ะ